บ่อยๆนะ
มันใช่อ่ะพี่
แววตาของ
มันใช่คืออะไรครับผม
มันเหมือนเขาอ่ะ
เชื่อว่าตอนนี้วิญญาณของคุณออฟกำลังแสดงความรู้สึกผ่านคุณริวไปยังคุณจูนนั่นเอง
คราวนี้ผมขอสรุปเบื้องต้นแบบนี้แล้วกันนะฮะสิ่งที่ คุณจูนเข้าใจมานะฮะตลอดเลยในเบื้องต้นเนี่ยว่า หมอดูที่คุณดูมา10 กว่าคนเนี่ยบอกว่าคุณออฟเนี่ยซึ่งเป็นแฟนของคุณเนี่ยจะมาเอาชีวิตคุณเนี่ยไปอยู่ด้วยชวนไปอยู่หรือว่าชวนให้แบบเสียชีวิตไปอยู่ด้วยกันเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่ามาฟังคุณริวแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่คือเขาห่วงคุณถูกปะ
ไม่ใช่โดยสิ้นเชิงครับ
เขาห่วงคุณเขาไม่ได้อยากจะให้คุณตายไปอยู่กับเขาเขาเป็นห่วงสุขภาพที่คุณเป็น มีจิตผูกพันสัญญากับสิ่งที่คุณสัญญากันก่อนที่จะเสียชีวิต
ถ้าเขาจะเอาไปนะ คนนี้ไม่ใช่ขับรถเก่งนะ
นะฮะ
เขาคุ้มครองคุณนั่งกี่ครั้ง เขาไม่ได้เอาคุณไปนะ แต่เขาตามดูแลคุณเพราะคำเดียวที่5 ปีให้มาห่วง
คือ เขาทำให้เราทุกอย่างจริงๆ จนแบบ จนเหมือนแบบเราเคยตัวค่ะ เราก็แบบ เราไม่คิดว่าวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีเขาอะเราจะอยู่ยังไง คือทุกครั้งเขาจะพูดว่า จูนหัดทำอะไรเองนะเรานะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำให้แต่ แบบถ้าไม่มีออกมาแล้วจูนจะทำยังไงใครจะทำให้ แล้วแบบคือจูนพูดเขาว่าไม่มีทางที่วันนั้น จะมี คือ ไงจูนก็ต้องมีออฟอะคือเราจะไม่ค่อยเหมือนเราจะเอาแต่ใจเวลาที่อยู่กับเขาคือเหมือนเขาตามใจเราจนแบบ เขาบอกว่า ถ้าวันไหนไม่มีเขาอะจูนจะรู้สึกนะแล้วคำนี้เหมือนแบบอยู่ในหัวเราตลอด ว่าแบบ เรารู้สึกวันนี้เรารู้สึกแล้วจริงๆ
คุณจูนจะเลือกยังไงฮะระหว่างหนึ่งเนี่ยอยากให้เขาอยู่ด้วยแล้วก็อยู่กับเราในความรู้สึกที่เรามีเขาอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ หรือเปล่าหรือคุณจูนอยากจะให้เขาเนี่ยไปสู่สุคติแล้วก็ไปจากเราเลย
ก็อยากให้เขาไปเกิดอยากให้เขาหมดห่วงเรา
มันก็กลับไปคำพูดที่เขาเคยพูดแหละ ก็อย่าทำตัวให้เขาเป็นห่วง
ก็อยากบอกว่า เรารักเขาอะ มันแบบ มันรักจริงๆมันลืมไม่ได้แบบ คือสิ่งที่เขาทำให้ มันเยอะจริงๆอะพี่มันแบบ มันไม่ได้จากกันโดยที่แบบเลิกกันเขาไม่มีคนอื่นหรือแบบหรืออะไรแต่แบบ มันจากไปด้วยแบบความดีที่มันแบบ มันไม่มีใครทำให้เราอีกแล้ว มันดีจริงๆอะ ไม่อยากเขาทรมานนะคะ แบบต้องมาห่วงเราอะไรเงี้ยก็อยากบอกว่า อยากให้เขาหมดห่วงเราเราจะพยายามแบบ ตามที่เขาเคยเตือนเรา ทุกอย่าง เราก็จะทำ ทุกวันนี้แบบจูนก็ คือเข้มแข็งขึ้นเยอะแล้วค่ะ คือทำอะไรแบบ ทำอะไรเอง ได้หมดแล้ว
เขาอยากให้คนคนนี้ ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น เขาจะเบาใจก็ต่อเมื่อเข้มแข็งและดูแลตัวเองได้ ทุกวันนี้อย่าไปแค่ว่าคิดว่าเขาตามเลยเพราะตัวเขาเองก็โหยหาเหมือนกัน คุณมีอาการแบบนี้บ้างไหมว่า หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุและเสียเนี่ย จนถึงวันนี้นะ คุณเคยรู้สึกไหมเวลาที่คุณอยู่คนเดียวแล้วมันเหมือนมีลมผ่านตัวคุณตลอดเวลา
ลูกเคยรู้สึกค่ะแต่เราก็แบบเหมือน ก็แค่ลมอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับ แต่คือใจเราอะเหมือนบางทีมันจะ คิดถึงจังเลยอะเหมือนแบบคิดถึงจนกระทั่งแบบ คนร้องไห้แบบ
ผมไม่รู้ว่าตอนที่เขาอยู่เขาทำแบบนี้กับคุณไหม นั่นคือสายลมที่พัดผ่านตลอดเวลา
ใช่ปะ
คนที่มีรักแท้คนที่เจอคนที่รักเราแล้วทุ่มเทเราสุดชีวิตเนี่ย คุณมีบุญกับเขามามาก เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย เมื่อมีเขาอยู่ ถนอมไว้เถอะ หลายคนเลือกที่จะทะเลาะกันมากกว่าถนอม เมื่อวันหนึ่งที่มันผ่านไปแล้วมันจะเรียกร้องคงยาก เขาก็เป็นได้แค่สายลมที่อยู่ข้างตัวคุณเท่านั้นเอง
เอาละครับก็สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็ได้ดูเนี่ยนะฮะผมว่าคงจะรู้สึกเหมือนกันเนี่ยนะครับทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยนะฮะว่านี่คือความรักของคนสองคนที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราไม่สามารถที่จะต้านทานมันได้เนี่ยก็คือการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็การตายมันคือธรรมชาติที่เราไม่สามารถสู้กับมันได้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎนี้หมดนะครับใครที่มีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะหรือว่าเจอในสิ่งที่คุณจูนได้เจอเนี่ยนะครับก็จงมีสตินะฮะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ก้าวต่อไปในสิ่งที่เราจะต้องเดินต่อไปครับก็ต้องขอขอบคุณนะทั้งคุณจูนแล้วก็คุณดิวมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเบรกก่อนนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ